สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ชมพระกันต่อนะครับของในรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์นะครับ คุณสุโขทัยนะครับก็ได้สะสม โดยเฉพาะพระครู จังหวัดสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งสุโขทัยกับกำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่ติดต่อกันแล้วก็จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วผมเป็นคนหลายจังหวัดฮะเกิดที่นครสวรรค์มาโตที่พิษณุโลก แล้วก็ไปทำงานที่กำแพงเพชร บรรจุที่นั่นครั้งแรกแล้วก็ย้ายมาอยู่กับครอบครัวที่จังหวัดสุโขทัยแล้วก็ได้ไป ตอนเรียนอยู่ก็ได้ไปอยู่ที่เชียงรายอีกนะครับก็เป็นคนหลายจังหวัดนะครับก็ได้สะสมชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วผมได้สะสมไว้ตั้งแต่อายุ17เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่า พระ ที่ผมเก็บไว้เนี่ยผมจะบรรยายให้ฟังว่าพระคุเป็นยังไงพระเกจิเป็นยังไงลักษณะ ของเนื้อเป็นยังไงครับเดี๋ยวชมกันครับ ครับมาดูพระเครื่อง กันต่อนะครับกับรายการกล้องส่องพระ สยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์วันนี้ก็เอา พระเนื้อชินมาให้ท่านชมกันแล้วก็มี เนื้อดินอยู่องค์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น พิมพ์ ลีลากล้วยตากหรือฝักดาบนะครับ อันนี้จะเลี่ยมเขาเรียกว่าเลี่ยมพลาสติกนะครับเลี่ยมพลาสติกอันนี้ไป นี้แบบ คลาสสิก แบบสมัยใหม่ อันนี้จะเป็นประกายเงินนะครับ นี่ประกายทองนะครับ ก็สวยนะครับ มีหยัก นะครับ มีหยักมี ลวดลายที่ช่าง ประจำ ที่เลี่ยมพระให้ผมนะครับ ดูนะฮะ เนี่ยครับ ส่วนมากผมจะเน้นให้ดูพระนะครับจะให้ดูพระ ใหม่ พระเก่าเท่านั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเรื่องเก๊เรื่องแท้ผมจะไม่พูดถึง ผมจะมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่องเกี่ยวกับ การดูพระ ถึงยุคกับไม่ถึงยุคแค่นั้นนะครับ ครับผมมีพระ เอาไว้เปรียบเทียบนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นพระ เนื้อครูได้เลยนะครับ นะฮะ เพราะพระเนื้อจะยับจะย่นแล้วก็มี ระเบิดนะครับเนี่ยระเบิด จาก ข้างในออกมาข้างนอกนะครับพระอย่างเงี้ย เป็นพระ ถึงยุค เป็นพระกรุ พระเก่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าเนื้อยับย่นอย่างเงี้ยนี่ยิ่งองค์นี้ดูง่ายใหญ่เลย นะครับเนี่ยจะยับย่นเห็นไหม คือพระเนี่ยอยู่ในกุเดียวกันพิมพ์เดียวกันเนี่ย เนื้อจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเขาอยู่ในกุเนี่ยอยู่บนอยู่กลางอยู่ล่าง แล้ว แต่ละที่ก็เอาไปไว้ในกรุเนี่ย ก็มันจะมี ต่ำบ้างสูงบ้างอะไรเงี้ยนะครับความชื้นอุณหภูมิแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นพระที่สมบูรณ์นะครับผมคัดพระสมบูรณ์ที่ ให้ ท่านชมดู ชมกันดูนะครับ ทีนี้ เนี่ยฮะดูนะครับ อันนี้ก็เป็น กล้วยตากหรือฝักดาบแต่เขาจะทำแบบ บิด นะครับรอเสร็จแล้วก็มาบิดเนื้อโค้งเงี้ยหรือเป็นแบบนี้ก็ไม่ทราบนะครับแล้วก็ผมก็มีองค์เดียวด้วยนะเนี่ย นะครับ เนี่ยโค้งฝักดาบนั่นแหละแต่โค้ง ช่างเขาก็ทำ ตามแบบนี้เลยเวลาคล้องก็ คล้องแบบนี้นะครับ นะของแบบนี้ ให้ นะครับเขาไม่ได้ทำแบบนี้ให้ นะ ก็ เป็นพระก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเนี่ย ก็ไม่ถึง2 นิ้วแล้วยาวก็ แค่นิ้วเราเนี่ยครับประมาณนี้นะฮะ ก็เอาไปคล้องคอขึ้นคอได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ เขาไม่ได้หล่อหนา นะครับบางก็ไม่หนักสักเท่าไหร่ นะฮะ ไปคล้องเดี่ยวโชว์ได้เลยนะครับ แล้วยิ่งผมเลี่ยมไว้อย่างเงี้ยสวย นะครับเพราะว่า กรอบเนี้ยมันต้องสั่งตัด มันไม่มีนะครับมันไม่มีให้พระใหญ่ในส่วนมากก็จะสั่งตัดแต่ส่วนมากจะมา เลี่ยม พลาสติกแบบเนี้ยก็จะดีนะครับ ก็โทรมาพูดมาคุยกันหรือใครจะมา แบ่งปัน เอาเช่าบูชาไปใช้ขึ้นคอก็ โทรมาพูดมาคุยกับผมนะครับ คลิปนี้ก็ให้ดู เกี่ยวกับพระ เนื้อชินอันนี้เนื้อดินนะครับ พระถึงยุคอ้าวยังไม่ได้ดูด้านหลังเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ อันนี้เช็ดล้างแล้วนะ คือมันต้องเช็ดต้องล้างฮะคือเอาไป ใส่แล้วแต่ถ้าใคร ไม่เช็ดไม่ล้างก็ได้นะเอาใส่เลยนะครับอันนี้ ผมล้างนะครับ ล้างไม่เราไม่ได้เอาอย่างอื่น ล้างนะครับใช้ ขี้ผึ้งสีปากนะครับ เช็ดถู นะแล้วก็เป็นการรักษา เนื้อไปในตัวนะครับ เนี่ยองค์เนี้ยองค์นี้จะดูง่ายแต่ได้มาพร้อมกันนะฮะพระเนี่ย ก็ นะครับ เนี่ยจะยับจะย่นดูง่ายนะครับ ครับนี่อันนี้ก็ดูง่ายนะครับเนี่ยพระแต่ละองค์ แล้วพิมพ์ก็ไม่เหมือนกันนะมีหลายพิมพ์นะฮะ พระ กล้วยตากหรือฝักดาบเนี่ยนะครับ ครับ